สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยินดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นตะมุงสร้างตัวนะครับ มาดูรถติดหล่มครับ กำลังจะดึงนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ขึ้นได้โดยเร็วนะครับ เนี่ย แต่กาจะรู้
งานใหญ่แล้วงานนี้
แมคโครกูลิฟเรา
ทำยังรถแบบตัวนึงเนี่ย เอาแซงมาให้
ไอ้ตองอย่าสมมติแซงอะ พลัง 36 ช่วยครับ พระเอก เอาละครับ กำลังหาไม้มารองกันครับ ยับเลยครับพี่น้อง ขอให้ขึ้นได้โดยเร็วนะครับ เอาแล้วครับ เฮ้ย ท่าน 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 เลย ทอง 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 เฮ้ย